สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกแล้วนะจ้า วันนี้แม่น้องเกดกับพามาขึ้นภูอีกนะจ้า สวัสดี FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า วันนี้แม่น้องเกดกับพามาหาเห็ดอีกแล้วจ้าเนาะ ตอนนี้แม่น้องเกดก็เห็นแล้วจ้า เห็ดละโงกจูมนะจ้า เก็บนำกันแล้วจ้า จ้า เห็ดละโงกจูมนะจ้า หลังจากฝนตกมาได้2 มื้อแล้วนะจ้า แม่น้องเกดกับพาขึ้นภูอีกแล้วจ้ามื้อนี้ นี่งามๆเลยจ้าละโงกขาวนะจ้า ตอนนี้แม่น้องเกดกระดันมาถึง ภูแล้วนะจ้าเนาะ สูงสุดของภูแล้วจ้า แม่น้องเกดก็ได้เก็บมาหลายดอกจ้า แม่น้องเกดยังบ่ได้เปิดคลิปนะจ้าเนาะ ได้เห็ดหน้าแหล่แน่ เห็ดละโงกจูมดอกนึงนะจ้า เห็ดถ่าน จ้า ไปหากันแม่น้องเกดอีกจ้า ข่อยบ่หนา โอ้ ดอกนึงนะ เออ ดอกเดียว พอให้บ้านเพิ่นมาเก็บจ้า จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกระต่าแน่ ซ่องแน่
บ่มี มันไปออกขึ้นใหม่ขึ้นมันเฮาขึ้นมันเบิด ได้เท่านี้
เออ นี่เด้อจ้า เพิ่นกะ
ไม่ใช่ มันเก็บก็ได้ละโงกค่ะ
เออ ได้ละโงก
โอ้ ออกอยู่ข้างนอก มันกำลังใหญ่ค่ะบ้านนะ
จ้า เพิ่น
คือกัน
เออ เห็ดดิน มันก็มีเห็ดดินบ่ เพราะว่าสิมีเห็ดหน้าแหล่หน้าหยังบ่มีเนาะ
มันกำลังใหญ่ แต่ว่ามันสิออกอยู่ดอก
บ่
มื้อนึง
บ่นะ
มันบ่มีเจาะหาลงทางลงนะ
จ้ะพี่น้อง แม่น้องเกดกับพ้อเห็ดไข่แล้วจ้า นี่ สองดอกแล้วจ้า หม่องนี้ แล้วก็หม่องนั้นดอกนึงนะจ้า เด้ เห็นปะจ้าพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็กายไปนี่แล้วจ้า เมื่อกี้นี่นะ แม่น้องเกดสิหมานนะจ้า อาจจะเป็นของแม่น้องเกดจ้า พี่น้องเพิ่นก็กายไปนี่ บางอย่างที่แม่น้องเกดถ่ายเบิ่งนี่นะจ้า สองดอก หมานไข่หมานมันนะจ้าเนาะ จ้า มาดอกนี้ต่อจ้า นี่ แม่น้องเกดบ่เห็นด้วยกันนะเนี่ย แม่น้องเกดย่างขึ้นไปทางพ่อบ้านแล้วบ่เห็นจ้ะ ดอกนี้ก็ได้ แม่น้องเกดอวยลงมาไต่นะจ้า นี่ สามดอกเลยจ้า เมื่อยจะดันหม้อก็ขึ้นมาฮอดเนี่ย วันนี้ก็ร่วมเดินทางกับพ่อบ้านนะจ้า ใส่ละ เฮ้ย เฮาคือบ่เห็นรูปเจ้า <laughs> จ้า หน้าแหล่ดอกหนึ่ง งามๆ เลยจ้า อู้ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้า ดอกจูมนะจ้ะเนาะ นี่เห็ดก็ห่างๆ เลยจ้าพี่น้อง บ่ค่อยมีเห็ดเลยจ้า น้องเกดคาดการณ์ผิดนะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่นสิได้ พอสิได้เห็ด กัดมื้อนี้แม่น้องเกดก็มาภูทอกแล้วจ้า ภูทอก บ้านหยังก็ บ้านจอมมณีเหนือแล้วจ้า ภูทอกต่อกับภูเต่านะจ๊ะเนาะ น้องเกดก็ได้หาสองหน่วยภูแล้วจ้า ทั้งภูทอกภูเต่านะจ๊ะเนาะ เห็ดก็บ่ค่อยมีจ้ะ ห่างๆ จ้า เพื่อสิได้ หากันอีกจ้า จ้าพี่น้อง แม่น้องเกดได้ขึ้นมาสุดของภูแล้วจ้า เห็นบ่จ้า ข้างล่างก็เป็นทุ่งนานะจ๊ะเนาะ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันแล้วจ้า ทางใต้นะ ลมเย็นดีดีจ้ะพี่น้อง แต่ก็แดดฮ้อนนะจ้า แดดฮ้อนแต่ว่ามีลมจ้า เด้อจ้าพี่น้อง มาซอยแม่น้องเกดหาเลยเด้อจ้า ดอกจ้า หน้าแหล่นะจ้า จ้า จูมมาแล้วจ้า งามๆ เลยจ้า หน้าแหล่จ้า โอ้ย เอาได้บ่เนาะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้ยังแข็งอยู่ ดอกนี้บ่เอานะจ๊ะเนาะ เอาเป็นเสื้อจ้ะ เห็ดละโงกบานจ้า น่ะ พี่น้องเพิ่นคือเตะถิ่มจ้า ล้มเต็มเลย โอ้ย แม่น้องเกดแถวแล้วจ้านี่ ยังไม่ได้เฒ่าเลยจ้า น่ะ เขาละเตะถิ่มเมิดเลย นี่น่ะพี่น้อง โอ้ย พาถิ่มอีกจ้ะ เพิ่นว่ามันเห็ดผีเบื่อบ่ นี่น่ะ ฮอยเพิ่นเอาดอกจูมที่ขามันน่ะ แต่ว่าเพิ่นเตะดอกนี่ถิ่มนะจ๊ะเนาะ เสียดายนะจ๊ะ แม่น้องเกดสิเอาจ้ะ เก็บเห็ดหน้าแหล่นำกันจ้า หมู่นี่สี่ดอกเลยจ้า จ้า ดอกหนึ่งจ้า สี่ดอกแล้วจ้า หน้าแหล่ดอกหนึ่งจ้า จูมงามๆ เลยจ้า เอาทางนี้ต่อจ้า จ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า กิ้งกือกินแล้วนะจ้า กิ้งกือกินไปครึ่งหนึ่งเลยจ้า งามเลยจ้า หาทางนี้จ้า มาหมู่นี่จ้า สี่ดอกแล้วจ้า หนึ่งดอก นี่ก็สาม เป็นสามแล้วจ้า อันนี้ดอกหนึ่งจ้า สี่ดอกแล้วจ้า เก็บเลยจ้า จ้า งามเลยจ้า สามดอกเลยจ้า อยู่หม่องนี้นะจ้า หนึ่งดอก สองดอก สามดอกจ้า มีแต่หน้าแหล่ล้วนๆ นี่จ้ะพี่น้อง แม่น้องเกรซได้แต่หน้าแหล่แล้วจ้า หน้าแหล่จ้า หน้าแหล่ดอกหนึ่งจ้า เอาเห็ดน้ำหมากต่อนี่จ้า น้ำหมากดอกหนึ่ง สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกรซก็สิพาพี่พาน้องลงเมือแล้วเนาะจ้า มาเบิ่งผลการหาเห็ดมื้อนี้นะจ้า นี่จ้า ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะจ้า บ่เต็มกะต่าก็ยังพอได้อยู่นะจ้าเนาะ เพราะว่าเห็ดหากะเยือนนะจ้า เห็ดหน้าแหล่กำลังออกนะจ้า ก็ยังมีบ่ค่อยหลายปานใดนะจ้าเนาะ อันนี้แม่น้องเกรซก็เก็บสองคนกับพ่อบ้านนะจ้า มารวมกันแล้วก็ได้ส่ำนี้นะจ้าเนาะ บางดอกก็บ่ได้ถ่ายนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าพ่อบ้านกับแม่น้องเกรซเก็บคนละกะต่านะจ้า แล้วก็มารวมกัน พี่จ้า ถือมาสองกะต่า เห็ดก็ได้บ่เต็มตาน้อยซ้ำจ้า เอาละจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากเลยนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่น้องเกรซด้วยนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจแม่น้องเกรซเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ แม่น้องเกรซก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้านะจ้า